Shining light on
กดแล้วกดแล้ว
every city, every I swear, 'cause I
อ้าวผมขอบคุณ
ครับ
เอางี้พี่เวฟ ครับ จียอนครับ เดี๋ยวให้แฟนคลับเนี่ย UNIQ เนี่ยช่วยโหวตทีละคนเลย อยากให้โชว์ทีละคนความสามารถพิเศษ เดี๋ยวโหวตกันดังๆเดี๋ยวกรี๊ดกันนะวัดจากเสียงกรี๊ดของพวกเรานะ
각자 너무 이제 특기를 하나씩 이제 직접 보여주셨는데 누가 가장 잘하는지 팬분들이 직접 점수를 매기는 걸 한번 볼게요.
จะร้องจะเต้นจะอะไรก็ได้ เชิญเลยฮะ
춤을 추시던지 노래를 부르시던지 팬들의 호응을 가장 많이 받는 사람이 1등 하는 걸로 하겠습니 다.
มึงดูสตาฟให้กูด้วย โทรศัพท์บ้าง
โอเคใครพร้อมแล้วเชิญได้เลยนะฮะ
누가 나왔으면 좋겠어요.
อยากให้ใครออกมาเต้นก่อน
Let's go with 2번. โอเค โอ้โหเต้นสุดยอดมากเลยนะฮะ
เดี๋ยวฮะพี่เวฟฮะ
ครับ
หัวใจวายแล้วอย่างพวกเราอะ ละลายหมดแล้วละลายหมดแล้ว ครับบอกเลยว่าแฟนคลับใจละลายหมดแล้วครับ
팬 분들이 지금 심장이 멈췄대요. 너무 잘 추셔가지고.
อ่ะคนต่อไปเชิญ
다음 분
ให้แฟนคลับเลือกต่อไป
조이세 조이세
我不让和你一起听 Falling in love，加速心跳，随着微笑，baby 有点忐忑，看着你的眼神是如此清澈，慢慢的靠近，想要吻你，气氛如此青涩。
แรปได้เก่งมากเลยครับ
นะฮะอ่ะคนต่อไปเอาใคร
คนต่อไปครับอยากได้ใครครับ
คือ
บุมานี่
이거야! 조성현, 승현이. 야.
เลยอ่ะ
하.
Yeah,
Hot, hot, hot,
no.
จียอนครับฝากบอกเขาด้วยว่า เอวพริ้วมากเลยครับผม
허리가 웨이브가 장난이 아니시래요.
ชอบหรือเปล่าเอวพริ้วอ่ะ
2분 5
All of me, love, all of you, love your perfect imperfection. Even when I lose, I'm winning. Give you all of me, be my all. Love you, love your perfect imperfection.
แผ่นหมดแผ่นหมดนะฮะแผ่นหมดแล้วนะเล่นจบแล้วนะครับผม โอ้เก่งมากทีเดียวนะเอาขอเสียงกรี๊ดให้ห้าหนุ่มหน่อยแล้ว